อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตอนนี้หกโมงเช้าค่ะ ไปค่ะไปเก็บผัก เก็บผักกับป้า เก็บผักยามเช้าเช้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าจะมาเก็บดอกเคค่ะ เก็บดอกเค โอ้ย เนี่ยค่ะ ดอกอันนี้บานแล้วดูอันนี้มีต่ออีก เขาก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะดอกเค คือมีเก็บกินเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ดอกเค ไก่กระตาก ยามเช้าเช้า พริกชูช่อ ดู ใบก็สดใสขึ้นค่ะ หลังจากที่ป้า ฉีดพ่นด้วยเหล้าขาวเนาะเนี่ยค่ะ พูดอยู่ประจำค่ะ พูดอยู่ประจำเนี่ยค่ะ สดใสสดใส เก็บพริก เอ้ยไม่ใช่ เก็บดอกแคแล้วนี่ มาเก็บอันนี้สักหน่อย <laughs> ปลูกเมื่อวานเนี่ยค่ะ ปลูกเมื่อวานเนี่ยซื้อมาเมื่อวานปลูก ค่ะ มันอยู่หลังบ้านเราเนาะ เราก็ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเอาเยอะ พอได้ใส่กินค่ะ นี่สดชื่นสดใส นี่ อุ้ยหอม หอมหอม พ่อบ้านกำลังสับอึ่ง คั่วอึ่งค่ะ อันนี้คั่วสับนะคะ สับเล็กๆ แล้วก็คั่วใส่ผัก คั่วใส่ผักบ้านๆเราเนี่ยค่ะ ถ้าทุกคนเคยกินคั่วเขียดคล้ายกันนั่นแหละค่ะ เหมือนกัน แต่เราอันนี้เป็นอึ่ง เราจะสับให้ละเอียดเลยค่ะ นี่ค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ไปค่ะ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆเนาะมันแดดร้อนจัด อันนี้ทำไมมันเหี่ยวๆ จ้าลูก ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยก็เลย มาเอาขันตักน้ำลดเขาก็ฟื้นฟื้นขึ้นมาคิดว่าโอ๊ยไปแล้วมั้งระบบราก คือระบบรากโดนปวกโดนอะไรหรือเปล่าใจหายใจคว่ำหมด พอได้น้ำฟื้นขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยร้อนจัดแดดจัดค่ะ ร้อนจัดแดดจัด ไปค่ะเก็บผัก เก็บผัก แล้วก็อันนี้ค่ะ ใส่ ไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นค่ะ รากเขายาวเอานี้ดีกว่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะ ได้แล้ว หกโมงค่ะ หกโมงกว่าๆ เก็บอีตูน้อยไปใส่สิ นี่คั่วอึ่งใส่อีตูน้อย คั่วอึ่งใส่อีตูน้อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คั่วแบบ ไม่ใส่ผักยี่หร่าไม่ใส่กะเพราเนาะใส่อีตู ค่ะ ใส่อีตู อีตูน้อย ดู หอม หอมค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกสะพรั่ง นี่ค่ะ กวางตุ้งพ่อบ้านเก็บมาจากบ้านสวนแล้วค่ะ เราก็มีกวางตุ้งแล้วเนาะ นี่ผักอีตู แล้วก็นี่ได้ใบมะกรูดกับ ดอกแค ต้นหอมค่ะแล้วมาเก็บนางเอก คั่วเขียดต้องใส่เนี่ยค่ะนางเอก เห็นไหมป้าบัวชอบกินต้องปลูกติดสวนไว้ค่ะ เราชอบกิน ต้องปลูกใกล้ๆค่ะนี่ เก็บใบล่างๆแบบนี้เนาะเดี๋ยว เขาก็จะแตก ยอดให้เรา แตกใบให้เรา นี่ค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ อย่างละเล็กอย่างละน้อยแล้วก็มีผักอยู่ในตู้เย็นแล้วค่ะ มีผักอยู่ในตู้เย็นละมีมะเขือมีกวางตุ้งค่ะ ความสดชื่นยามเช้าเช้าค่ะ สดชื่นยามเช้าเช้า สวยงามมากๆค่ะสวยงามแบบสะอาดเลยค่ะ สวยงามแบบสะอาดเลย เนี่ยค่ะ โดนน้ำ ล้มผักบุ้งจีนค่ะ บุ้งจีน ปลูกง่ายโตเร็วก็คือผักบุ้งจีนนี่แหละค่ะปลูก ง่ายมาก ไม่มีศัตรูอะไรก็คือผักบุ้งจีน ปลูกง่ายดูแลง่าย ป้าบัวก็พามาเก็บผักค่ะแล้วก็มาชมความสดชื่นยามเช้าๆก่อนนะคะ ยามเช้าๆยามเช้าๆอันนี้เป็นคะน้าคะน้าก็เริ่มโตแล้วค่ะนี่ คะน้า ผักเพลวผักเพลวที่เราปักชำ ในน้ำเนาะนี่ ปลูกไว้ค่ะ มีอะไรก็ปลูกไว้ สวนหลังบ้านเรา มีอะไรก็ปลูกไว้ได้เก็บกิน เก็บกินง่ายๆใกล้ๆมือ เนี่ยค่ะ หอมดูสาระเน่ งามงาม จ้าป้าก็ไม่ได้แกงโชว์นะคะไม่ได้แกงโชว์ ป้าก็จะไปตำพริกแกงแล้วก็แกง แกงคั่วเสร็จเรียบร้อยก็จะอาบน้ำให้หลานแต่งตัวให้หลานไปโรงเรียนค่ะมินจูจะไปเข้าศูนย์อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะโรงเรียนก็จะปิดค่ะ พาชมความสดชื่นยามเช้าก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่บ้านนอกเราก็แบบนี้แหละค่ะสดชื่นบรรยากาศ ตื่นมาเช้าๆลมพัดห้วยห้วย อากาศเย็นค่ะ เย็นตอนเช้าๆนี่แหละค่ะ ค่ะป้าก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ